สิบ ของไหว้ที่มีความหมายมงคลจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผม หากจะพูดถึงวันสำคัญ หรือว่าวันมงคลต่างๆเนี่ย ก็จะขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับของคาว ของหวาน และอาหารต่างๆ ที่เราจะนำมาเป็นของไหว้กันนะครับ และเราก็มักจะมีความเชื่อกันว่า ของที่เรานำมาไหว้นั้น จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา แต่จะมีอะไรบ้าง มาลองฟังกันดูครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือปลานั่นเอง ปลาเนี่ยนะครับ ในความเชื่อของชาวจีนเนี่ย ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมี ความมั่งคั่ง และก็ความมีชีวิตชีวานะครับ และคำว่าปลาเนี่ยนะครับ หากออกเสียงเป็นภาษาจีนแล้วเราก็จะไปพ้องเสียงกับคำที่แปลว่ายังเหลืออยู่นะครับ จึงทำให้ชาวจีนเนี่ยมักนิยมใช้ปลาในการไหว้ในเทศกาลต่างๆ และจะนิยมกันมากเลยนะครับ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ เพราะมีความเชื่อกันว่าจะทำให้ทั้งปีนั้นเนี่ยมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ อุดมไปด้วยเงินทอง แล้วก็ยังมีเงินทองเหลืออยู่นั่นเองนะครับ และอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คืออาหารประเภทเส้นนั่นเอง อย่างเช่น ขนมจีน ผัดไทย ผัดหมี่ซั่วนะครับ โดยมีความเชื่อกันว่าหากไหว้ด้วยอาหารประเภทเส้นแล้วเนี่ย ก็จะทำให้มีอายุยืนยาวเหมือนดังเส้นนั่นเองนะครับผม และถ้าหากผัดไทยเนี่ยนะครับ เป็นผัดไทยเส้นจันทร์ด้วยแล้วแล้วก็ ก็จะยิ่งเป็นมงคลมากๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกจันทร์เนี่ยมีกลิ่นที่หอมละมุนนั่นเอง และผัดไทยเส้นจันทร์เนี่ยนะครับ ก็มักจะนิยมใช้กันในงานมงคลสมรสนั่นเองนะครับผม เพราะมีความเชื่อกันอยู่ว่าจะทำให้เกิดความเย้ายวน มีเสน่ห์ หลงไหลกันนะครับผม แล้วก็รักกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับ และอย่างที่สามนะครับ นั่นก็คือถั่วงอกนั่นเองนะครับผม ก็เพราะชื่อถั่วงอกนี่แหละครับ จึงทำให้มีความเชื่อกันอยู่ว่าจะทำให้มีความเจริญงอกงาม มีความเจริญก้าวหน้า ทั้งในด้านของหน้าที่การงาน แล้วก็ในด้านของการค้าขายนั่นเองนะครับ จึงมักนิยมใช้ถั่วงอกนะครับ ในการทำอาหาร ประกอบอาหาร เพื่อนำมาเป็นของไหว้ในเทศกาลต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันขึ้นปีใหม่ และก็วันตรุษจีนนะครับผม และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถั่วงอกเนี่ยยังเป็นวัตถุดิบที่หาง่าย และก็ราคาถูกอีกด้วยนะครับผม และอย่างที่สี่นะครับ นั่นก็คือลาบนั่นเอง และก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ที่ใช้คำพ้องเสียงเช่นเดียวกัน ทั้งลาภยศเงินทอง หรือว่าโชคลาภวาสนา ก็ล้วนมีความหมายดีทั้งสองอย่างเลยนะครับผม จึงมักนิยมนำมาใช้ทำเป็นอาหาร เป็นของไหว้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะมีความเชื่อกันว่าจะได้มีโชคมีลาภ เลื่อนขั้นเลื่อนยศ และมีโชคดีตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับ และอย่างที่ห้านะครับ นั่นก็คือแกงจืดนั่นเองนะครับผม อย่างที่โบราณเขาเชื่อกันนะครับ ว่าการที่ได้กินอะไรร้อนๆจืดๆเนี่ยนะครับ มันก็คล่องคอดีเหมือนกัน ก็เหมือนกับความราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆในชีวิตนั่นเองนะครับ หากเรานำแกงจืดมาไหว้ ก็จะหมายถึงชีวิตที่ราบรื่นนั่นเอง ยิ่งถ้าเป็นแกงจืดเต้าหู้สาหร่ายด้วยแล้วเราก็ ก็จะทำให้มีความมงคลมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าเต้าหู้ความหมายของจีนเนี่ยหมายถึงความสุข และสาหร่ายที่หมายถึงความร่ำรวยอีกด้วยนะครับ และมักจะนำมาใช้ในงานมงคลสมรสอีกเช่นเดียวกันเลยนะครับผม ด้วยความหมายที่ว่าชีวิตคู่เนี่ยจะได้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนั่นเองนะครับ แต่อย่างว่านะครับผม ชีวิตคู่จะจืดเหมือนแกงจืดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ และอย่างที่หกเนี่ยนะครับ ก็คือขนมที่มีคำว่าทองนั่นเองนะครับผม และด้วยความหมายของคำว่าทองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมงคลไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะเชื่อกันว่าหากนำมาเป็นของไหว้แล้วเนี่ย เงินทองก็จะไหลมาเทมา หยิบจับทุกอย่างก็จะเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะครับ หากจะให้มีความมงคลมากขึ้นไปอีก ก็จะต้องใช้ขนมที่มีคำว่าทองสามชนิดขึ้นไปนะครับ อย่างเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง และเราเนี่ยนะครับ ก็มักจะเห็นคนนำขนมที่มีชื่อว่าทอง มาใช้ในการไหว้ ใช้ในงานมงคลต่างๆ อย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่ งานขึ้นปีใหม่ งานมงคลสมรส หรือว่าแม้แต่การไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันธรรมดาธรรมดา เราก็มักจะเห็นคนนำขนมที่มีชื่อว่าทองมาใช้กันอยู่เป็นประจำนะครับผม อย่างที่เจ็ดนะครับ นั่นก็คือส้มนั่นเอง โดยความเชื่อของทางจีนนั้นนะครับ มักจะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมความโชคดี อีกทั้งผลส้มเนี่ยนะครับ ยังมีความเหลืองอร่าม คล้ายๆกับทองอีกด้วยนะครับ จึงมักนิยมใช้ส้มในการไหว้นะครับ แล้วก็ยังมีความเชื่อกันว่าจะมีเงินทองมากมายเหมือนดังผลส้ม แล้วก็จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน เหมือนกับคำว่าส้มหล่นนั่นเองนะครับ อย่างที่แปดนะครับ นั่นก็คือแก้วมังกร ไอ้ที่เป็นมงคลเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าคำว่ามังกรเนี่ยแหละครับ เพราะมังกรถือเป็นสัตว์มงคลของทางจีนอยู่แล้วนะครับ และด้วยเปลือกของแก้วมังกรที่มีสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยก็คือสีที่เป็นมงคลของทางจีนอีกด้วย จึงทำให้เกิดความเชื่อที่ว่าหากเราได้ไหว้ด้วยแก้วมังกรแล้วเราก็จะนำพาความโชคดี ความร่ำรวย ความเป็นสิริมงคลมาให้แก่ครอบครัวนะครับ และยิ่งถ้าเป็นแก้วมังกรที่เนื้อข้างในสีแดงอีกด้วยนะครับ ก็จะยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับเราเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะครับผม และอย่างที่เก้านะครับ นั่นก็คือขนมถ้วยฟูนั่นเอง ด้วยลักษณะของขนมชนิดนี้เนี่ยนะครับ ที่มีความฟูออกมาจากถ้วย จึงทำให้มีความหมายที่เป็นสิริมงคลก็คือ ความเฟื่องฟู ความเจริญก้าวหน้า ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน รวมไปถึงการใช้ชีวิตอีกด้วยนะครับ เราจึงมักจะเห็นการใช้ขนมถ้วยฟูมาเป็นของไหว้ในงานมงคลต่างๆ และการไหว้ในบางที่เนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำสีแดงมาแต้มลงไปบนขนมถ้วยฟู เพื่อเสริมความเฮง เสริมความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับ และอย่างที่สิบ อย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกล้วยนั่นเองนะครับผม โดยมีความเชื่อกันว่าจะทำให้มีบุตรสืบสกุลกันต่อไป เหมือนดังกล้วยที่เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้ง่าย และยังมีผลมากมายเกาะกลุ่มกันเป็นหวี และกล้วยเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นพืชที่มีความอดทน อยู่ได้ทุกที่ ยิ่งถ้าเป็นกล้วยที่มีลักษณะเหลืองทอง เปรียบเสมือนกับทองคำ ก็จะช่วยเสริมเรื่องของความร่ำรวย และคำว่ากล้วยเนี่ยแหละครับ จึงทำให้มีความเชื่อกันว่าจะทำอะไรก็จะราบรื่นไม่มีอุปสรรค ผ่านไปได้แบบกล้วยๆนั่นเองนะครับผม จึงมักนิยมนำมาใช้เป็นของไหว้กัน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกันนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ ของไหว้ที่มีความหมายมงคล หรือว่าหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ก็มาคอมเมนต์ด้านล่างบอกกันได้นะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยจะได้เอาไปไหว้ตามกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเอาไว้แล้วครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ โม มูเตลู ช่องคูคูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย